สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ท่านผู้ชม พามาเบิ่งงัวพี่น้อง พามาชมงัวอยู่บ้านท่าลาดเด้อพี่น้องเด้อบ้านท่าลาด ตำบลไฮยองอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครพี่น้อง เพิ่นเกษตรกรเพิ่นมีงัว เถิกน้อยตัวหนึ่งพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นอยากขายอยู่พี่น้องเพิ่นอยากเปิดราคาอยู่ งัวเถิกน้อยเด้อพี่น้องเด้อกำลังมา เพิ่นว่าเพิ่นสิขายอยู่30,000พี่น้อง เพิ่นว่าทำได้30,000เพิ่นสิขายว่าซั่น พี่น้องนี่กำลังมา เถิกพี่น้อง งัวเถิก เอามาเนี่ยบ่ปลานมติ ยังกินนมอยู่ โอ้ยงัวยังกินนมอยู่พี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นสิขาย30,000ว่าซั่นเพิ่นว่า เป็นงัวเถิกเป็นเล่พี่น้อง มันเล่บ่แม่นบ่นี่มันเป็นเล่เด้นี่เนาะแม่มันเล่บ่ พอมันสมหยังนี่
แม่มันสมมันบามันบ่
พอบ่มันบ่
บามันนี่ล่ะ
แต่ว่ามันเป็นแม่เล่มันก็ออกเล่นั่นแหล้ว ยังกินนมอยู่พี่น้องยังกินนมอยู่
อ้วนอยู่
เพิ่นว่ามันสิขาย30,000ว่าซั่น คันผู้ใดอยากได้งัวไปขุนเด้อพี่น้องเด้อเป็นงัวเถิก งัวเถิก ยังให้ได้ปลานมพี่น้อง เป็นงัวเถิกพี่น้องงัวเถิกออกเล่นั่นล่ะแม่มันเป็นเล่ งัวได้ทันว่าปีบ่ฮึ
แม่งัวตัวนี้ได้เท่าไหร่ล่ะแม่
ฮอดปีไป สูงประมาณเมตรบ่
ปีละไป เออ ห่วยปีกว่าแล้วเนาะ
ปีแล้วบ่ มันก็น่าออกนมใส่ซั่น
ว้าย มันทันได้ออกมาให้ไหนลูกมันแม่มันได้4 เดือนแล้วเด้แม่มันน่ะ
โอ้แม่สมได้4 เดือนแล้วลูกยังบ่ออกนมอยู่พี่น้องเด้อ
แม่สมได้4 เดือนแล้ว
เป็นงัวเถิกงัวเถิก
บ่ได้ออกไปง่ายๆเด้
ปีกว่าแล้ว
ยังกินนมอยู่ลูกได้4 เดือนคือกัน
ว้ายมันก็น่านออกโพด แข้งขาใหญ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อเป็นบ้านอยู่บ้านท่าลาดเด้อพี่น้องเด้อ คันไผจะได้งัวเถิกไปขุน
กินนมมื้อละเที่ย
เอามาบอกเบอร์โทรเพิ่นดูนี่เบอร์โทรอยู่จำได้บ่เบอร์โทรน่ะ
บอกว่าแม่เขาบ่ได้เอาโทรศัพท์มา
บ่เบอร์โทรอันยายอ้อยมีเบอร์โทรบ่
089
089
57
57
06736
06736 แม่นอยู่บ่ล่ะ เด้อพี่น้องเด้อ โทรมาเบอร์นี่ล่ะ เดี๋ยวสิขึ้นเบอร์โทรให้ อยู่บ้านท่าลาด ชื่อว่าหยังเหรอ
ชื่ออ้อย
ชื่อว่าอ้อย อ้อยสดนี่บ่หรืออ้อยหยัง
สุดใจก็ได้
สุดใจพี่น้อง สุดใจเด้อพี่น้องเด้อ
ชื่อเล่นชื่อ
บ้านท่าลาด ชื่อเล่นเพิ่นว่าอ้อย เพิ่นมีงัวอยู่หลายอยู่ดอก งัวเพิ่นก็หลายตัวอยู่ แต่ว่าเพิ่นว่ามันจะขายบักเถิกน้อยนี่นะ มีเถิกน้อยตัวหนึ่ง สูงมันเมตรอยู่บ่ เมตร 20 บ่ ความสูงมันเมตร 20 แต่ว่าหั้นได้ปานมเลยพี่น้อง ยังกินนมอยู่ อันผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปอยากได้งัวอัน ไปอันเลี้ยงไปขุนเด้อพี่น้องเด้อ มันคากินนมอยู่ บ่ได้เบิ่งหุ่นมันดอก เดี๋ยวมันกินนมเซาก่อน ยังเบิ่งหุ่นมันเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์โทรก็ลืมมันละ จักเบอร์ใด จำบ่ได้ เดี๋ยวมันกินนมเซาซะก่อน จังอันนั้น จังเบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นจะขาย 30,000 เถิกแดงพี่น้อง มันก็ออกอัน ออกเล่ ออกเล่อยู่พี่น้อง จักหน่อยมีขนไหม เอาไปขุนเนาะพี่น้องเด้อ อายุได้ปีหนึ่ง ปีกว่าๆ พี่น้อง เป็นงัวเถิกน้อยแดงๆ พี่น้อง เพิ่นสิขาย 30,000 เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรมา เบอร์โทรผมขึ้นไว้ให้นี่ล่ะ โทรมาเลย ขนมันหลายเนาะ
สอดแม่มันเลย
ฮะ
สอดแม่มัน
แม่ขนหลายบ่
แม่มันเป็นเลยเนาะ
ก็สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ